อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ หีบห่อบรรจุภัณฑ์ที่พอจะใช้กลับมาได้อีกอ่ะ ป้าใช้ เอ่อ กล่องขนมจีนยำของคุณเหมียว โดยใช้ผักชีอะค่ะ เมล็ดผักชีซื้อมายี่ห้ออะไรก็ได้นะ ดูวัน เดือนปีหมดอายุด้วย ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำให้ชุ่มๆค่ะ แล้วก็ใช้เม็ดผักชีใส่ลงไปปิดฝา ทิ้งไว้สักสองสามคืนน่ะ แอบดูเขาบ้างก็ได้นะคะ วันนี้ป้าพอใจละ นี่ผักชีที่ปลูกเอาไว้เมื่อรอบก่อน เป็นวัฏจักรของเขาจริงๆค่ะ ที่บอกว่าฤดูฝนน่ะ ผักชีจะไม่งามจริงนะ แล้วก็ออกดอกด้วย ป้าก็ใช้ประโยชน์เขาละ เอามาโรยหน้า ข้าวผัดน้ำเลียบวานนี้ค่ะ สวยสดงดงามนะ อันนี้ผักชีใบเลื่อย ป้าภูมิใจเขาว่า คราวนี้เขารอดจริงๆ เคยทำตายมาไม่รู้กี่หนนะคะ เขาไม่ชอบน้ำอ่ะ เป็นเคล็ดลับนะ เมื่อวานคุณแหม่มให้รากผักชีใบเลื่อยป้ามาถุงเบ้อเร่อเลยอ่ะ ป้าก็เลือกไว้ส่วนหนึ่งมาปลูกใหม่ และที่เหลือนอกนั้นก็เอาไปให้เพื่อนน่ะ สร้างภาระให้เขาบ้าง เขาเคยบ่นว่าปลูกทีไรตายทุกทีอ่ะ ป้าก็เลยแอบกระซิบว่าเคล็ดลับของผักชีใบเลื่อยอ่ะ ต้องดูแลดูแลเขาอย่างไรนะคะ วันนี้ ดินป้าทุนดีหมด ที่ปรุงไว้เองอะค่ะ หมด ป้าก็เลยเอาดินถุงที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพอะ เอามาใส่ถาด กว้างสองคูณหนึ่งจุดห้าฟุตโดยประมาณนะคะ แล้วก็ใช้เมล็ดผักชีที่งอกสั้นๆน่ะ ถ้างอกยาวๆอ่ะยุ่งเลยค่ะ เหมือนเคลคราวที่แล้วอ่ะ มันทำให้การแยกอ่ะยุ่งยากเมล็ดล้มลุกคลุกคลานนะคะ คราวนี้ สั้นๆน่ะ เอามาโรยเรียงเรียงอย่างมีศิลปะค่ะ ที่เหลือป้าก็ เอ่อโรยแถมๆไปบ้าง อันนี้ก็เป็นฟางกลบหน้าเขานะคะ แล้วรดน้ำให้ชุ่มๆอ่ะ ป้าตั้งใจว่าจะไม่เปิดฟางอะค่ะ จนกว่าเขาจะงอกให้เราเห็นนะ เพราะเมื่อคราวที่แล้วป้าพอกุ้ยช่ายอ่ะ พอเปิดฟางแล้วอ่ะ ความบอบบางของลำต้นอ่ะ ติดมากับฟางตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เข็ดค่ะ ประสบการณ์สอนให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะคะ ทุกเรื่องของชีวิตนะคะ ประสบการณ์จะสอนเราทั้งสิ้นนะคะ เมื่อวานนี้ป้าก็ชื่นชมความดีงามที่เกิดขึ้นในทำเนียบรัฐบาลค่ะ ผักเคลของป้าเห็นไหมคะ สองเดือนแล้ว แข็งแรงดี วันนี้ป้าจะรดน้ำให้เขานะ รดมากเขารากเน่าตายนี่แห้งไปหน่อยละ สงสัยเมื่อวานป้าลืมอ่ะ มัวแต่ติดตามการเมือง ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ สวัสดี